เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ที่มาทำวนเกษตรเนี่ยเพราะชีวิตผมมันเคยอยู่กับป่าเคยบุกเคยโค่นป่าเคยถางป่า แล้วก็ ไม่เข้าใจเรื่อง ทรัพยากรนะพอไปฟังผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมพูดเราเริ่มสะกิดใจเราว่าเอ๊ะมันน่าจะใช่เพราะว่าถ้ามีความหลากหลายเนี่ยเราเป็นอะไรเราไม่ต้องไปดิ้นรนไปไหนเลยป่าของเราเนี่ยมีทั้งทำบ้านทำยาทุกชนิดเลยปลูกทุกอย่างที่จะกินนั่นแหละต้นอะไรที่มันใช้อะไรได้ก็หามาปลูกปลูกไปปลูกมาก็เยอะแยะไปหมดเลยพอคิดอยากทำอะไรไม่เดือดร้อนล่ะนี่มันคือของดีในสวนเราวนเกษตรไม่ใช่อาชีพปลูกป่าเป็นอาชีพทำให้ชีวิตเรามั่นคงแล้วเข้าใจตัวเองมากขึ้น มันเชื่อมโยงกับทรัพยากร